โอเคค่ะทุกคนแบล็คเบอรี่นะคะ อยู่สวนหลังบ้านตุ๊กนะคะ อันนี้ก็เป็นของข้างบ้านนะคะ พอดียื่นออกมานะคะ ดูค่ะทุกคน เดี๋ยวตุ๊กจะเก็บไปทำแบบไปตำนะคะตำแบบใส่กะปิแบบแซ่บๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลูกที่ดำแล้วนะคะ สุกงอมไหนมีเลียระวังนะหนามเยอะมาก นี่ค่ะทุกคน ดูลูกอ่อนๆที่ยังไม่แก่นะคะ
Ah.
เป็นอย่างนี้ ดูสิข้างในเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ
Got it. I got one.
What are you try? Try some. สดๆจากต้นซีอเมเลีย
What's that for?
มามีจะเก็บเอาไปตำแบบใส่กะปิใส่น้ำตาลแบบตำแซ่บๆหืม
Which one else is good?
The back one.
I want to pick it. I want to pick that one.
ระวังหนามนะ หนามเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้มีเนี่ยดำนี่
Stop. I can't see
น่าจะหวานดูให้เพื่อนดูที่ใส่มือดิ ใส่มือก่อน ลูกใหญ่มากนะคะ ไหนไหนไหน
Can I see it?
ไอมิเลียจะชิมจากต้นไหนชิมให้เพื่อนดูสิมันเปรี้ยวไหม มันสุกแล้วนะ อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะทุกคนกำลังออกเยอะนะคะ ต้องไปเก็บแถวคลองแถวแถวบ้านนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะเอามากวนแบล็คเบอรี่ค่ะทุกคน